ก็วันนี้เราเป็นสวนเลมอนนะคะ ปกติก็แล้วก็เป็นคนรักสุขภาพ ก็จะมาแนะนำการทำน้ำสลัดแบบอย่างง่ายค่ะ แบบที่ไม่มีไม่มีครีมไม่มีไม่หวานนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้ำสลัดรสจัดๆด้วยรสเลมอน ในในตู้เย็นมีผักอะไรเนาะเราจะทานสลัดอ่ะก็เอาเอาง่ายในชีวิต หรือว่าเราปลูกอะไรก็เอามาเป็นสลัด แต่ว่าวันนี้เราจะทำน้ำสลัดแบบแบบ homemade วันนี้ก็จะแนะนำแบบง่ายนะคะ แบบที่มีในครัวเหมือนกันก็มีน้ำผึ้ง อันนี้เป็นพริกไทย พริกไทยดำค่ะ เป็นผงอบเชย แล้วก็เป็นเกลือ โรสแมรี่ในสวนเรา น้ำมัน น้ำเลมอนที่เราบีบมาแล้ว ทุกอย่างก็ผสมกันไปนะคะ ตามชอบ เดี๋ยวใส่ วันนี้ใส่เลมอนหน่อย ใส่เปลือกนิดหน่อยค่ะผสมกันในขวดก่อน เพราะมันต้องเขย่าให้เท่ากันให้เข้ากันอะ โรสแมรี่ พริกไทยก็ใส่แต่น้อยนะคะ อันนี้เป็นผงอบเชยค่ะ แล้วก็เกลือ แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าชอบเค็มชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพี่ healthy นิดนึงก็ไม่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 ได้ชอบเค็มมาก หวานก็ไม่ได้ชอบมากค่ะ ก็เล็กๆ แล้วก็ใส่เลมอน รสชาตินี้แบบตามใจฉันนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไป ก็แค่นี้นะคะ ก็จะได้น้ำสลัดสักประมาณถ้วยหนึ่ง จากนั้นก็เขย่าค่ะ เขย่าให้เข้ากัน จากนั้นก็เสร็จแล้วเป็นน้ำสลัดเวลาคนทานสลัดใช่ไหมก็จะแบบ ชอบน้ำชอบที่น้ำเพราะว่าน้ำมันทั้งหวานทั้งมันทั้งมีมีนมมีเนยแต่สลัดอันนี้เป็น homemade ที่แบบทำง่ายแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องมีของพวกนั้นไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีนมข้นไม่ได้ใส่นมข้นนะคะเป็นสลัดน้ำใสที่ส่วนประกอบมันก็อย่างที่บอกว่าเป็นเลมอนในไร่เป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นโรสแมรี่เป็น herb เลมอนกับ herb ค่ะใช้เวลาทำก็น้ำสลัดก็แค่หนึ่งนาทีก็ก็ได้แล้วค่ะนะคะแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากกว่าน้ำสลัดที่เป็นน้ำสลัดพวกน้ำสลัดครีมอะไรต่างๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ